สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้พบกับช่องสาวคำม่วน วันนี้จะมาทำป่นปลาทู เขาเรียกว่าอย่างเจียวปลาทู มันต้องมีน้ำเนาะ มีน้ำสักหน่อย <laughs> เนี่ยค่ะ ปลาทูทอดแล้ว เดี๋ยวจะมาป่นปลาทูให้เบิ่งเนาะ แล้วอันปลาทูนี่ยายจุ๋มเพิ่นทอดให้ ทีแรกว่าจะมาทอดแต่ เพิ่นมาเห็น เออ เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทอดให้ ก็เลยขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวจะมาป่นปลาทูปันพี่ปันน้องกินเนาะ วันก่อนไปเดิน อ่า ตลาดนัดคลองถมท้ายเมือง ก็เลยซื้อปลาทูมา เดี๋ยวจะมาป่นปันปันพี่ปันน้องกินเนาะ ไปลงมือเลย อ่ะ วางก่อน เออ อันพริกแล้วก็เผาเนาะ วันนี้จะมาป่นใส่พริกหยวก พริกหยวกแล้วก็นี่พริกดิบนำพริกจี่ อันนี้จะ เอามาใส่กระทะ เพราะว่าบ่มี บ่มีเตาถ่าน แล้วก็จะเอามา อันนี้เผาแล้ว ใส่พริกหยวกนำมื้อนี้ พริกหยวกก็สิบ่ค่อยเผ็ด ก็เลยใส่พริก พริกเขียว พริกแดงผสมไปนำ อ่ะ เดี๋ยวจะมาทำแกะพริกก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ ตอนนี้ก็จะมา ลอกพริกหยวก อืม พริกที่เราเผาใส่กระทะแล้ว เราต้องเอาเปลือกอันนี้ออกมา เปลือกแข็งๆ บางคนเพิ่นก็ใส่หมดแต่ ข้อยบ่ใส่เนาะ มันจะแข็ง มันจะเป็นหยาบๆน่ะนะ เราจะเฮ็ดแบบแซ่บๆ ป่นปลาทู อ่า อืม ได้แล้ว ลอกพริกหยวก ถ้าเผาสุกแล้วมันก็สิลอกง่าย นี่ ได้แล้ว เอาอันที่ดำๆนี้ออก นี่ดำๆที่มันใหม่ นี่ค่ะพี่น้อง พริกหยวกกับแกะเสร็จแล้วเนาะ ปอก ปอกเอาเปลือกมันออก อืม เสร็จแล้ว อันนี้เราก็เอาไว้ตำ แล้วก็มีพริก ย่านบ่เผ็ดก็ใส่พริกอันนี้นะ พริกแดง พริกเขียวนำ เนี่ย ตาร้านเพิ่นกำลังแกะปลาทูอยู่ <laughs> แกะไปนำกินไปนำ <laughs> กิน กินตับปลาทูบ่หรือขี้ปลาทู
ตับปลาทู
กินตับปลาทู เพิ่นมักกินตับเนาะ
อืมตับปลาตับคนก็มัก
<laughs>
แล้วก็ตับคนนี่มัก เป็นวิชีวิตจิตใจเลยแหละ
หวาน เอาเงยหน้าขึ้นมาหน่อยกว่า
อาย
<laughs> หุ่นน่ะ โอ้ย คือขนาด บ่เอาเด้อกลางมันหาเอาแต่เนื้อมันเด้อ อีโผเอ้ย
ขี้มันเอาไหมล่ะ
ขี้ไม่เอาค่ะ
เนาะ ขี้วัวยังเอา
<laughs> อะไรขี้งัวเนาะ ขี้เพี้ย ปลาทูมันมีขี้เพี้ยบ่นำติ
อ่าก็ใส่ขี้ไปหน่อยจะขม
บ่
ๆไปจกตารถ ตาปลาทูเซฟเด้
กินแซ่บว่ะแย่งกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เรียกคนมือ
ตำก่อน
ส่วนบึง แซ่บบ่ ซิมมันก็ดูเพชรเนี่ย ดีบ่ดีไปซื้อนะอย่าลืมซิมนะครับซื้อมาเพชร
อืม พริกหยวก
ครับ อืม
หาเนื้อมาลงค่ะ เอ๊ะ ได้เวลาเลยเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นการไว้ยันหัวต่ำ ตรงเหลี่ยม ตำพริกนี่ก่อน ตำพริกสีแดงก่อน สีแดงสีเขียว เห็นอยู่บ่คะบ่เห็นเนาะ มา เนี่ยพริกหยวกลงไปเลย นะ
นึกว่าจะบอกเผ็ด
เผ็ดเด้อ ตำพริกให้มันแหลกก่อนแล้วค่อยเอาปลาทูลงไป ป่นปลาทูใส่พริกหยวกหอมหอมพี่น้องเลย ใส่ปลาทูเลยนี่ค่ะปลาทูที่เราแกะไว้อันนี้เหลือไว้ให้เพิ่นตัวหนึ่ง เหลือไว้ให้หลาน อืม ชิมก่อน อืม ก้าว มาให้เบิ่งก่อน มาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง ตำ ตำให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วพี่น้อง ป่นปลาทู กินกับผักสะเดา โอ้นี่ลืมบอกว่ามีส้มผักนำเด้อค่ะ ส้มผักกาด แล้วก็มีต้นหอม แซ่บๆ ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาข้าวก็เสร็จเรียบร้อยละ ไปกินข้าวกันเด้อ ตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ วันนี้มีผู้สาวมากินนำน้องก๊อฟน้องติ้งคือเก่ากินอยู่เฮือนคือเก่า
โดยสวัสดี
สบายดี
โดยสบายดี เอาโมแม่นละไทยไทยคนลาว
นี่แหละน่ารักดูสวยๆทั้งนั้นเลย
โดยสวัสดี
เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน
อันนี้อันนี้หวานหรือขม
อันนี้หวานสะเดาหวาน
แน่น
<laughs> เอาสะเดามัน
โอ้โอ้ my god
นี่ป่นปลาทู
เรา
นี่มีตำซั่วน้ำเด้อพี่น้อง
อืมไม่เอาข้าวมา
จะแซ่บ
อืมยังไม่อยากข้าวบอกไปพูดเลย
เอา
ขอกินเองมากิน
มีแต่คนย่านแบบหุ่นบอดีอ่ะ
อ่า บ่แม่นหุ่นบ่ดียังอิ่มอยู่
มันเป็นแต่แซ่บแท้
มึงกินอย่างว่ามึง กินข้าวเจ้ากับ หมูปิ้ง
และ พอดี
เป็นอะไรสาวๆอ่าน้องติ้งเป็นอะไร
อร่อยค่ะ ไม่ได้กินเหิงอะ
แซ่บเจ้า
แซ่บ
แซ่บเจ้าโดยโดยตานหูเนาะ
ว่าเขาไม่ได้กินเหิงแล้วเฮ็ดมาคอยกิน
วันนี้มีสาวๆสองคนมากินข้าวเป็นหมู่
อืม
กินเต็มที่เลย จัดไปเลย
แซ่บขนาด ไข่บอกกินแล้วสิเสียใจ
สะเดาสะเดาสะเดาหวาน
ข้าวเหนียวจิ้มแห้งแซ่บ
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออบ่ขมดี
มีหอย
ค่ะ อ๋
แต่เราไม่ขม
มีหอยมีเห็ดหูหนู
อ อืมสีสันเป็นตาแซ่บขนาดตำซั่ว
อืมแซ่บมือนี่
นั่น
มีหิวข้าวหรือเปล่า
เออใช่ กูไอเอฟอยู่
เอออย่างนะ
หิวข้าวหรือเปล่า
ข้าวข้าวมื้อแรกของวัน
แม่นบ่
อืม เห็ดไอเอฟเนี่ย
อือหือ
อันนี้แซ่บ
ไปว่าขนาดนี้ก็งามเลยได้ยังสิลดอีกบ่
พุงค่อยมีพุง
อ๋อ นางบอกว่านางมีพุง บ่เป็นหยัง
อะไร
มีพุงนิดๆจะได้น่ารัก
อย่าคิดตัวกู
เอาอีหลี ใช่
เออ เออแซ่บ
ก็เตาไปเรื่องหุง
เออแซ่บ
นะ ก็เอื้อยบอกแล้วว่ามันบ่โคมสะเดาค่ะมีแต่
มากินในเด้อเหลือแต่ถ้วยได้
มีแต่คนบอกว่าเอื้อยขี้ตัว
คอยสิกินเมื่อเจ้าป้าเจ้าทำ
เออกินเลย
อืมผักนะคะ
อ่ะอือหือ
อือหือ ขายเอาของกระซื้อ
เขาก็กินเลยเลย
เอาปาก แซ่บหนึ่ง แซ่บค่ะเออ
กินเลย สามคนกินข้าวกระติบหนึ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวกับผู้สาวเด้อ
จ่อยกันหนาว
อืม
ตั้งกล้องก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวเขาสิกินหมดปะ
อืมมาต้อง
ยืนถ่ายอะ
มาต้องได้เลย
เบิ่งเขากินเป็นตาแซ่บขนาดนั้นไหม
ได้อยู่ขั้นแหละ
ว้า
เอออ่ะก็กินก็ได้แซ่บไปน่ะ
แซ่บเนาะ
เริ่มมาละ
เริ่มเริ่มฮ้อนแล้ววะ
เออ เริ่มมาแล้วกับพริก
ชิมนี่ก่อน ตำซั่วก่อน
อันนี้แซ่บอ่ะ
อืม
อ่า
แซ่บ
นี่นะครับแซ่บ ชอบหุงข้าว
ๆคุยหลายๆเด้อเด้อ
มันเผ็ด
เผ็ดพอดี
ผู้ที่ให้
อืมแซ่บ
ยังยังอีกหน่อยนึงน้ำตาย้อย
ๆอันไหนหน่วยหนึ่ง ไม่ต้องถอยอ่ะ <laughs> ได้หมด เราถึกเลขสามตัวแล้วเถอะ
ไม่ได้กินนานอะไรนี่
ก้อยซีนปันเพิ่นกิน
หน้าเขาคือบวมแท้
อืม
หน้าบวมเอาเลยส่งมาเลย
อื
ไม่ป่ะไม่ไหวแล้ว
ม
เอาเอาตัวใหม่กันมาบ้าง
เสียงย
จะต้องเฮ็ด เอ เอส เอส มา ยำกวาง มา ยับเข้า
ำอืม
มันเห็นขาใหญ่
พอเพชร
ไข่ต้ม กินกับไข่ต้ม
ไข่ตุ้ม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
บอกขาดตาเว้า เว้ารถครับ
กินไข่ต้มน้ำ บำรุง
นี่ไข่บำรุงค่ะ
บำรุงขาใหญ่
อร่อย ดอกไม้มากินดอกไม้
คือเลยนะ
คือดอกไม้เลย
เพชรนะ เพชรอะไรจะแบบ
น้องติ้งคนเพชร
เพชรอันนี้บอก
อันนี้ก็เพชร อันนี้กินคำเดียวเนาะ
เอาบอก
อืม
น้องเพชรบอก
อันนี้เพชรอันนี้เพชรอันนี้เพชร
อันนี้บอกอะไร
อืม ตำซั่วใส่มะกอกน้ำเนาะ ครับ
มันทำไม่ได้
ให้
ให้เห็นยัง
เฮ็ด
เฮ็ด เฮ็ดมาอะไรได้แบบนี้
อืม
ถึงพ่อเจ้าจังหวะเฮ็ดเองกินเองหมดแล้ว
ผู้สาวมันกินเผ็ดบ่ได้
กินได้อยู่มันเอาไปพด
กินได้เผ็ด เผ็ดปานกลาง
เข้ามากินอันนี้ใส่เดี๋ยวมาให้เผ็ดเลย
แม่นบอก
บอกนะ
มันขูด
มันไม่ได้มีรสชาติอย่างเลย
ใส่เผ็ด
จะดำมาก ถ้าบอกอยากให้เผ็ดหลาย ใส่ข้าวเหนียวหลาย
สงสัยคุยหลายพวกเราเห็นในห้องคุยหน่อยๆเลย
ประหยัด
ๆเผ็ดให้กินนะเขายังจมอยู่ เบิ่งดู
บอกปันได้
บ่ได้มีความดีจักเม็ด บ่ได้ย้องเลย
โอ้ย
อ้าว
หมูน้ำตา
เริ่มพากันให้แล้ว
จะแซ่บเนาะ
แต่ละคน
เป็นแค่ พักเราแค่ ที่เจอกับกิน
ยังเห็นงานอยู่ มายังบ่ครบทีมเด้อพี่น้อง
ตอนนั้นกับกิน
ถ้าครบทีมนี่สิหลายกว่านี้เอง
ของเขาเบิด
อืม แต่เพราะ
ไฟใหม่ท้องเหรอ
เออ ว่าจะไปซื้อผักสลัดอยู่ตลาด
ไปแม่ผักสลัดนะโลถึกๆนะ
อืมเมื่องั้นมัดละสามสิบบาทคือไปซื้อซาวบาท
วันก่อนไปเดินคลองถมท้ายเมืองอ่ะ
ซาวบาท
ผักสลัดถึก
บอกตลาดแบบนะคะมันถูกเยอะเลยถ้าตลาดนะตลาดอะไรอย่างแค่
ๆให้ไม่ย่าอยู่บ้านเนี่ยปลูก
ปลูกซื้อแบงค์พักมาให้เราหลายเราปลูก ย้ายหมดหนาวก่อนเนาะ จังจะกิน
มะนาวก็บ่เป็นหยังเนาะอืมคันยามฝนเนี่ยทำ
ไม่
เอาไปอย่างปลูกผักยามฝนมาแล้วป่ะ
มันเปื้อย
เพื่อ
เหรอ
ถามลูกชาวนาน ปลูกผัก
แบบ ผมเคย
คนงามๆมันจะปลูกผักบ่เป็นดอก
ไม่ได้ย้อนอ่ะ
แสบร้อน
อืมครับหมู
น้ำหมูก็แค่
เป็นที่เจ้ากินแล้วเนาะ แคบหมูเลยแซ่บ เอฟซีเอามาฝากด้วยค่ะ แซ่บ ตอนนี้เริ่มมี เอฟ ซี เอามาฝากเอาของมาฝาก
ก็ไม่ตาย
เป็นแห้งแบบ
เผ็ดแห้ง
เสียงหัวกระเตง
เฮ็ดกะเศร้าเลยกะสู้กินแหละเนาะเนาะเพิ่นมานั่งให้อยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้อันนั้นหรือเมื่อกี้อะไรเนี่ย
ที่ไหนพอมันนี่นะ
อันนี้เหรอแพทพวกกินอะไรยังแพท
มาเด้อเตยกินข้าว
กินเหรอ
กำลังเถียงกันอยู่
โอ้ ว่าแสบกระแตง
ว่ามันเผ็ด
กินพร้อมจมนั่น
เผ็ดเผ็ดเหรอ
มันไม่ผัดซ้ายเดินเอามาขลุ่น
เอาตาม
อย่าคุยอย่าคุยหลายนะ
อาจารย์ไหมคะพี่เตย
อืม เอาตามเอาตามชิมเฉยๆ พี่เตยขนมันน้ำข้าว อืม ปิดข้าว
ในอีกตัวหนึ่งได้จงมาให้ อืม
น้ำตาห่วงห่วยเลยเด้อ
เสียบกระแตง
ว่ากินเผ็ดได้ก็มาเจออันนี้ผม ใช่
แคบหมูอะไรไม่เอามากิน
ยัง
มันก็เผ็ด
อืมบ่เผ็ดอะ บ่เผ็ด
มันเผ็ดอันนี้แล้วกัน ล้างอะไรบอก
อืมนะ อ่ะ กินแตะใบมันเด้อจงอันนี้ไว้ให้เอาเสียบไปปลูก
กินเหรอ ทัน เอาข้าวปุ้นมาโตนลงมาโตนบอก
ผมแล้ว
เอาใส่ข้าวปุ้นในตำนี้แหละ มันจังแซ่บ
ไม่จบมาแล้วพอดี
โอ้ my god พอแล้วเดี๋ยวป่นปลาทูแซ่บอยู่ จะมาหัว
สิได้อำลาเลยเด้อวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเผ็ดพร้อม
โอ้ผู้สาวนี่กินน้อยขนาดนั้น
แซ่บพร้อม
ยันอ้วนมั้ง
ยังจะให้
กินข้าวปุ้น
เจ้าหนักกินเลยนะเจ้าบ่เป็น
นะ
เจ้าบ่เป็น
เผ็ดเลย
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
เจ้าต้องเจ้าเจ้าสุยเอามัน
เราสุยเอา
โว้ยค่อยคุย บอกกล้าคุยหลายอ่าน
จำเอา
คำปุ่มๆเลยเอ้ย
เนี่ย
จำแล้วก็ซีดออกอะนะ ก็ซีจำไม่อย่างเนาะเอาคือเผาอะนะ
จำแจมาเพชรนะวะ
เออจำแล้วแบบ ซีดออก
อืม
ย่านพิษ
แล้วก็สุจำซะเลย
เออ อยากจะจำนี่แล้ว
แต่งพาข้าวมือใดก็เอาแจ่มเพชรบ่มีบ่
มันบอกขมสะเดากินแล้ว
ปกติควรสิได้ไกลแต่ว่า
สะเดานี่บ่
อืมผมไม่ได้กิน
อืมผัดก้อยซีนขมมันคือกิน
บอมันคนละขม ก้อยซีมันขมมันยังแบบ
ขมนัวๆแซ่บ
อืม ขมพอกินได้อันนี้บอกขมมาขมปีอะ ใครไหวไปก่อนเลยใครไม่ไหว
ๆอืม ใครก็เก่งกับถอยเลยเด้อ
จักนาทีแล้วค่ะกินหลายขนาดเลย
อืม
เก้านาที
แป๊บเดียวหนึง
กล้องเจ้าข้าวค่ะ
ทั้งน้ำ มันแพงเนาะ
หน้าใหญ่
อืม
บอกแม่บอกอยู่ที่กล้อง อยู่ที่เราเนี่ย
มันอยู่ที่กล้องนะใหญ่นะ
เราต้องไปฉีดโบท็อกซ์
ขี้มูกวาวเลยขี้มูก
ไม่ไหวแล้ว
มาเลยเอาละอะไร พอแล้ว เฮส
สาวๆเพิ่นบ่ไหวแล้วเพิ่นบอกว่าเผ็ด
ขอบคุณค่ะอิ่มแล้วขอบคุณที่ทำให้กิน อิ่มเที่ยง
กว่าจะขอบคุณกับจะจมจังยัง
จะจมเพชรจะจมยัง
นายว่าเออเธอหน้าเช็ดนี่กินอยู่กับเรื่อง
ค่ะกินรสดิ ยาจุกไม่ได้กินอีก ขอบคุณค่ะไปแล้ว
บ่
โอ้แต่แบบเพชรอีหลี
ก็ไปเฮ็ดมากินคือเก่า
เอาเพชรแดงค่ะบอก
อืม
เอาพริกเหมือนพริกลาวบอก เขียวมีเลย
มี ทั้งเขียวทั้งแดง
ได้ขอบคุณค่ะ ให้ล่าสุด
บ่เป็นหยังสบายดี มีอีกไหม แคบหมู
กินแบบทรมาน
ไอ้บ่ติ แคบหมู
โอ้ย
กรอบบ่นะ
กรอบไหม
อือหือแซ่บมากพี่น้องเอ้ย น้องเพื่อนทั้ง
แซ่บจนห้องจนให้ แซ่บหลายจนห้องจนให้
พากันแซ่บทั้งน้ำมูกทั้ง สุภพิมีหมด
ขอบคุณ
มันก็พอดี บ่เผ็ดปานใด พอกินได้
พอห้องพอให้ดอก
แซ่บแซ่บ แซ่บขนาดพี่น้องเลย
ตลาดมันมากเนาะ
อื้อหือ
ก็ฉันเกี่ยวก่อน
ของโปรดเรา
บอกมันเพชรอะนะ
ยายจุ่มกับกินพริกด้วยหรอ
อืม กินอยู่แล้ว แต่ร้านเดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ได้แล้ว
ตกมาปีนี้
อืม
สิ่งเอาที่ส้มนะ เห็นด่างด่างที่ไง นี่ก่อน
ของมาลด
บอกเจ้าหน่อยเจ้าหน่อยคนจะมาเบิ่งหลาย ก็ถูกเรียกยอดวิว
ก็ซื้อเหรอวะเลือกไปซื้อซินมา
โซน่าคนบ่เบิ่งหลายบ่สู้คน
อืม
หลายๆเห็นค่ะ
มีเงินจะได้ไปซื้อซินมาก้อยไปกิน
จูบอ่ะ
จุให้ให้ ให้จุเลย
โอ้ยบ่ได้กินเด้อดิบ
กินได้บ่เป็น
โอ้ยบ่ได้กินเด้อซีนสุกบ่กินดิบบ่
คือรุ่นสามคนเนี่ยกินนะบ่ต้องดังไฟก็ได้
จริงอันนี้เป็นอย่าง
เพราะก็จะเฮ็ดเนื้อปีใหม่มึงจะเอาบ่
จริงอันนี้เป็นอย่าง
ไม่รู้ไม่แน่ใจขนมกล้วย
มึงกินแล้วเหรอ
นะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
บ่กล้วยก็เป็นบ่เป็นขนมกล้วยก็เป็นขนมเผือก
ข้าวหมดย่านกล้วย
บ่เป็นกล้วยนะ
แล้วผัดไปกิน
เผือก
ขนม
เขาเฮ็ดคือขนมกล้วยนะเอาเผือกมาใส่
ไม่อร่อย
มันบ่หวานก็คือ
อร่อยอืมแซ่บอยู่แต่โมมักเผือกไงประเด็นแอนตี้เผือกมันก็เลยไม่อร่อยแซ่บ กินด้วยไหมพี่กิม
มันกรอบ เอาเลย ยังมีอีกอยู่
บูไปว่าคนบ่อยากนะอิ่มทีหลังหมู่
เคยอยู่
คนบ่ปานใดเห็นว่ะ บ่ค่อยอยากปานใดที่จะตำหุ่งบ่ค่อยกินข้าวมันมันเลยบ่อิ่ม พุ่นละสามโมงพุ่นละเด้อ
เบิ่งกับฮู้ว่าไผบ่ค่อยอยาก
เออ ส่วนบ่ค่อยหิววะ
อืม กระเดาแซ่บๆ
เออแต่กระเดาบ่ขมเนาะ
อืมบ่ขมบ่ขม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยง มีตำซั่ว ป่นปลาทู กินกับ
เอาจริงน้ำแข็งถุงนี้คือยังอยู่
ส้มผัก
ฮะ
กินกับผักสะเดานำ
น้ำแข็งถุงน้อยนี่คือยังอยู่
ก็ไม่มีใครกินไง
เอาแล้วมันน้ำมันน้ำมึงกินอะไรจ้ะ
อยากน้ำแข็งกินเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม นางก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ให้นางหน่อยด้วยค่ะ
คนให้เราหลายๆเนี่ยเราจะได้เงินหลายๆคนจะได้กินแซ่บๆ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
See you.
See you again.